แต่ต้นสะแบงระทังปงแรงดังวอนวอ
คนละร้อย รอ
เสียงดังๆเลยจ้า ขอบคุณมากมายครับขอบคุณเสียงปรบมือแล้วก็รอยยิ้มนะครับอันสดใสของพี่น้องเจ้าสว่างแดนดินนะครับแฟนคลับของ เอ บี แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านไฟฟ้าสว่างแดนดินจ้า
ขอบคุณพี่น้องสว่างแดนดินพี่น้องใกล้เคียงที่มาให้กำลังแรงใจค่ะโดยเฉพาะวันนี้ขอบคุณเสรีการไฟฟ้าสาขาสว่างแดนดินแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับเฮียบูมด้วยนะคะที่ให้โอกาสกับแอนอรดีแล้วก็พี่บอยสิริชัยรวมไปถึงทีมงานอรดีแบนด์จ้า โอ้
สองชั่วโมงเต็มๆวันนี้
จ้า
นะมีความสุขกันหนาเวทีกลับมาเจอกันเป็นครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สอง
นะครับสำหรับสาขาสว่างแดนดินนะครับ
จ้า
ปีที่แล้วผู้ใดได้มาเนี่ยยกมือสูงๆในจ้า อ๋อปีนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะฮะเสาต้นนี้มันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่
โอ้ เออ ใส่ผู้ใดหัวตามาปีนี้แน่จ้า โอ้
มาใหม่กันหลาย
มันบ่บ่มันคอยบ่แปลกใจดอกงานฟรีเนาะช่วง
ไม่นี่แถวหน้านี่คือลูกค้าที่น่ารักนะ
ใช่จะบอกว่าเสรีการไฟฟ้าก็จะตอบแทนคุณลูกค้าอยู่เรื่อยๆสำหรับผู้ใดเป็นลูกค้าเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิหาคอนเสิร์ตมาให้เบิ่งในแต่ละปีปีนี้นะคะก็ยังเป็นแอนบอยคือเก่านะคะขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังแรงใจโอ้
ครับ ครับ
มีแต่รุ่นแม่แม่ได้นี่มื้อนี้เนาะ
บอแมน มีตั้งแต่วัยรุ่นเลย
ไม่รุ่นเลย
รุ่นเกษียณ
<laughs> ไม่รุ่นรุ่นเกษียณค่ะ
นี่แม่
จ้า
เสาอันนี้ง่ายออกซัวข้าวมาได้บอกครับ แต่มันแต่มันยังอยู่ที่เดิมนะเสาเสาเสาต้นนี้ยังอยู่เหมือนเดิมมันเปรียบเสมือนหัวใจของพี่ก็ยังผ่านไปนานแค่ไหนมันก็ยังเป็นใจดวงเดิมอยู่
พี่จะไปคิดยากอะไร คะมันบังเสากับยางมาฟังนี่แน่
เอา มันอยู่ข้างไหนข้างหนึ่งบ่ได้ดิอย่า
ว่าเป็นหยังเขายางให้เพิ่นเอาเขาบ่ยางมาฟังนี่
กว้างอยู่กว้างอยู่มาดิ
ย่านมันต้นข้างเดียว <laughs> เดี๋ยวพบกับ เอ็ม ซี ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะนะคะโอ้โหนะคะวันนี้จัดเต็มนะคะใหญ่สุดพิเศษเลยกับกิจกรรมดีๆจากอาเสรีการไฟฟ้าสว่างแดนดินเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังเพลงเพราะๆแล้วอามือนี้ผู้ใดมีติปมาให้คุณแอนกับคุณบอยขอเสียงนะจ๊ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวดูหน้าไว้นะคะมีติปอย่างแน่นอนแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสสุดพิเศษค่ะที่ได้เฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งปีเต็มนะคะที่ให้บริการกันที่สาขาสว่างแดนดินค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษเยอะแยะมากมายกันเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะเรียกได้ว่าลดกันแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะเฉลิมฉลองครบเสรีการไฟฟ้าลดส่งท้ายปีนะคะคุณขาอ่านะคะ
ค่ะแน่นอนค่ะว่านอกจากจะมีในส่วนของสินค้าลดราคาสุดพิเศษแล้วของแจกของแถมจัดเต็มและความสนุกสนานค่ะมีมาให้กับทุกท่านอย่างก็มีมาให้ทุกท่านนะคะและในช่วงนี้ก่อนที่จะไปสนุกสนานกันต่อนะคะเราได้รับเกียรติค่ะจากผู้บริหารของทางเสรีการไฟฟ้าสาขาสว่างแดนดินนะคะที่จะขึ้นมาพบปะพูดคุยและก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านในช่วงนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญเฮียภูมินะคะได้ขึ้นมาพูดคุยนะคะกับคุณลูกค้าด้านบนเวทีอาขอเสียงปรบมือให้กับเฮียภูมิหน่อยค่ะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ก็ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสว่างแดนดิน ปีนี้เป็นครบรอบหนึ่งปี ของเสรีการไฟฟ้านะครับ ก็เนื่องในโอกาสดีครบรอบหนึ่งปีนะครับ ขออวยพรลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆนะครับ ปีหน้าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ฝากอุดหนุนเสรีการไฟฟ้า เรื่อยๆนะครับและมีกิจกรรมขอบคุณลูกค้าทุกๆปีขอบคุณครับ
ขอบพระคุณเฮียภูมิมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ได้ขึ้นมากล่าวทักทายแล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าเดี๋ยวในช่วงนี้ค่ะต้องขออนุญาตนะคะให้เฮียบูมนะคะและคุณแอนคุณบอยค่ะได้ถ่ายรูปร่วมกันด้านบนเวทีค่ะและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะได้รับชมกันแน่นอนจัดเต็มนะคะการสนุกสนานกันยาวๆกันไปเลยผู้ใดบอกว่ามือนี้ค่ะอยากมามวนอยากมาฟอนค่ะด้านหน้าเวทีนะคะสามารถ